갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야.
เราจะพาไปชมสวนนะคะ หลังจากที่น้ำท่วมเนี่ยดูรอยน้ำท่วมเลยนะคะ ที่เห็นเป็นสีดำๆกับสีเขียว คือน้ำท่วมขังในพื้นที่ของเรานะคะ แล้วจะไปดูว่าต้นไม้อะไรบ้างที่ควรปลูก จากน้ำท่วมแล้วนะคะ เราก็มาปลูกมะเขือเทศค่ะ อันนี้คือแปลงมะเขือเทศของเรา ต้นไม้ที่เหมาะกับการปลูกแล้วทนน้ำได้ดีก็คือต้นมะพร้าวหนึ่งมะพร้าวไม่ตาย สองก็จะเป็นต้นชำเลียง ชำชำเลียงนะคะ ต้นชำเลียง ตรงนี้เคยมีต้นส้มอยู่ ต้นส้มไม่เหมาะ แล้วก็ต้นละมุดตายนะคะ คือต่อไปต้นมะดัน มะดัน น้ำท่วมไม่ตายนะคะ ต้นมะดัน นี่ก็มะดันค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าน้ำท่วมเราก็เลยปลูกมะดัน นี่นะคะ คือต้นมะดันที่ไม่ตาย มะพร้าวก็ไม่ตาย แล้วก็ต้น ต้นอะไรเอ่ยต้นทองกวาวนะคะ ที่ไม่ตาย แล้วก็นี่ค่ะที่รอดคือ ต้นชมพู่ค่ะ ต้นชมพู่ก็รอดนะคะ ส่วนด้านบนเป็นต้นมะม่วง ต้นมะดันออกดอกแล้วนะคะ มีเด็ดลูกไปกินและสองลูก นี่ออกดอกแล้วมะดันแล้วก็ต้นยอนะคะ ต้นยอก็รอด จากน้ำท่วมนั่นเอง ไปดูต่อเลยจ้า ส้มโอไม่รอดแล้วหนึ่ง สาเกก็ไม่รอดนะคะ ส้มโอสาเกไม่รอด อ่า ที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือต้นฝรั่งฝรั่งฝรั่งเพาะเม็ดนะคะ น้ำท่วมขังอยู่ได้ค่ะ สำหรับพื้นที่ของเรานะ ดูออกลูกแล้วด้วย ฝรั่งขี้นก แล้วก็ต้นมะขาม มะขามเธอรอดมาได้ นี่นะคะ มะขาม กำลังจะแตกใบค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너
ฝรั่งรอด ส้มจี๊ด ส้มจี๊ดไม่รอด ส้มจี๊ดเคยปลูกไว้อยู่แถวนี้ ไม่รอด สำหรับสวนเรานะคะ น้ำท่วมขังประมาณหนึ่งเดือน ก็จะมีต้นไผ่ที่รอด มะพร้าวที่รอด ชำมะเลียงที่รอด ชมพู่ที่รอด
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.